ใหม่ อุโมงค์ดอกไม้ ถ้าเป็นกลางคืนจะเปิดไฟสวยงามมากค่ะพี่น้องจ๊ะ เปิดไฟให้นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปมาไหว้ อันนี้คือทางเดินเข้าวัด อีกทางหนึ่งเนาะค่ะเนาะ จะมีทางเข้าหลายทางได้ค่ะพี่น้องจ้า มีนะคะ คลิปนี้ก็พอซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะ พระธาตุหนองบัวที่เป็นวัดงามๆที่ผู้ใดมากกะถ่ายรูปนะคะ อยู่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะพี่น้องจ้า เป็นสวยงามมากค่ะ วัดนี่จะเป็นวัดพระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์หรืออีกชื่อก็วัดพระธาตุหนอง อันนี้คือทางเดินเข้าวัด อีกทางหนึ่งเนาะค่ะเนาะ จะมีทางเข้าหลายทางได้ค่ะพี่น้องจ้า มีสวยงามมากค่ะ วัดนี่จะเป็นวัดพระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์หรืออีกชื่อก็วัดพระธาตุหนองแดงกระทายมาให้เพื่อนๆได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ มากราบพระกับแม่แดงนะคะเพื่อนๆแม่แดงกับมากราบขอพรเพื่อเพื่อนๆทุกๆสวยงามมากค่ะ วัดนี่จะเป็นวัดพระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์หรืออีกชื่อก็วัดพระธาตุหนอง สวัสดีจ้าแม่แดงพาไปเที่ยวไปกินจะพามาชมวัดพระธาตุหนองบัวเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้า นี่ค่ะวัดคนอยู่เด้อค่ะเด้อ ขอให้มีความสุข ร่ำรวยอย่าเก็บอย่าจนเฮงเฮงปังปังกันทุกคนวัดพระธาตุหนองบัวเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะรอบๆวัดเพื่อนก็จะตกแต่ง สวยงามมากค่ะเห็นบ่คะพี่น้องจ้าใหม่ อุโมงค์ดอกไม้ถ้าเป็นกลางคืนจะเปิดไฟสวยงามมากค่ะพี่น้องจ้าเปิดไฟให้นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปมาไหว้สวยงามมากค่ะ วัดนี่จะเป็นวัดพระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์หรืออีกชื่อก็วัดพระธาตุหนองธาตุหนองบัวที่เป็นวัดงามๆที่ผู้ใดมากกะถ่ายรูปนะคะ อยู่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะพี่น้องจ้าเป็นแดงกระทายมาให้เพื่อนๆได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ มากราบพระกับแม่แดงนะคะเพื่อนๆแม่แดงกับมากราบขอพรเพื่อเพื่อนๆทุกๆสวัสดีจ้าแม่แดงพาไปเที่ยวไปกินจะพามาชมวัดพระธาตุหนองบัวเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้า นี่ค่ะวัดมีองค์ปู่พญานาคให้ไหว้สวยงามมากเดี๋ยวแม่แดงสวยงามมากค่ะ วัดนี่จะเป็นวัดพระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์หรืออีกชื่อก็วัดพระธาตุหนองใหม่ อุโมงค์ดอกไม้ถ้าเป็นกลางคืนจะเปิดไฟสวยงามมากค่ะพี่น้องจ้าเปิดไฟให้นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปมาไหว้พระเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเดี๋ยวแม่แดงจะพาเดินเข้าไปชมในโบสถ์ข้างใน เนี่ยเห็นบ่คะพี่น้องจ้าในโบสถ์พระเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเดี๋ยวแม่แดงจะพาเดินเข้าไปชมในโบสถ์ข้างใน เนี่ยเห็นบ่คะพี่น้องจ้าในโบสถ์คนอยู่เด้อค่ะเด้อ ขอให้มีความสุข ร่ำรวยอย่าเก็บอย่าจนเฮงเฮงปังปังกันทุกคนบนสวยงามมากค่ะพี่น้องจ้ามีนกยูงประดับด้วยนกยูงแบบสวยงามเนาะค่ะ นี่ค่ะเห็นบ่ค่ะเป็นวัดพระธาตุหนองบัวเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะรอบๆวัดเพิ่นก็จะตกแต่ง สวยงามมากค่ะเห็นบ่คะพี่น้องจันวัดพระธาตุหนองบัวเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะรอบๆวัดเพิ่นก็จะตกแต่ง สวยงามมากค่ะเห็นบ่คะพี่น้องจันสวยงามมากค่ะ วัดนี่จะเป็นวัด พระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์หรืออีกชื่อก็วัดพระธาตุหนองจะพาเดินเข้าไปในโบสถ์เนาะค่ะเนาะ ในโบสถ์ของพระธาตุหนองบัว สวยงามเลยค่ะเพิ่นประดับประดอยด้วยดอกพระธาตุหนองบัวที่เป็นวัดงามๆที่ผู้ใดมากกะถ่ายรูปนะคะ อยู่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะพี่น้องจ้าเป็น อันนี้คือทางเดินเข้าวัด อีกทางหนึ่งเนาะค่ะเนาะจะมีทางเข้าหลายทางได้ค่ะพี่น้องจ้ามีนะคะคลิปนี้ก็พอซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะ สวยงามมากค่ะ วัดนี่จะเป็นวัดพระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์หรืออีกชื่อก็วัดพระธาตุหนอง อันนี้คือทางเดินเข้าวัด อีกทางหนึ่งเนาะค่ะเนาะจะมีทางเข้าหลายทางได้ค่ะพี่น้องจ้ามีสวยงามมากค่ะ วัดนี่จะเป็นวัดพระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์หรืออีกชื่อก็วัดพระธาตุหนอง อันนี้คือทางเดินเข้าวัด อีกทางหนึ่งเนาะค่ะเนาะจะมีทางเข้าหลายทางได้ค่ะพี่น้องจ้ามีบนสวยงามมากค่ะพี่น้องจ้ามีนกยูงประดับด้วยนกยูงแบบสวยงามเนาะค่ะ นี่ค่ะเห็นบ่ค่ะเป็นวัดพระธาตุหนองบัวเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะรอบๆวัดเพิ่นก็จะตกแต่ง สวยงามมากค่ะเห็นบ่คะพี่น้องจ้านะคะคลิปนี้ก็พอซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะ แดงกระทายมาให้เพื่อนๆได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ มากราบพระกับแม่แดงนะคะเพื่อนๆแม่แดงกับมากราบขอพรเพื่อเพื่อนๆทุกๆสวัสดีจ้าแม่แดงพาไปเที่ยวไปกินจะพามาชมวัดพระธาตุหนองบัวเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้า นี่ค่ะวัดใหม่ อุโมงค์ดอกไม้ถ้าเป็นกลางคืนจะเปิดไฟสวยงามมากค่ะพี่น้องจ้าเปิดไฟให้นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปมาไหว้จะพาเดินเข้าไปในโบสถ์เนาะค่ะเนาะ ในโบสถ์ของพระธาตุหนองบัว สวยงามเลยค่ะเพิ่นประดับประดอยด้วยดอกไม้อุโมงค์ดอกไม้ ถ้าเป็นกลางคืนจะเปิดไฟสวยงามมากค่ะพี่น้องจ้าเปิดไฟให้นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปมาไหว้ อันนี้คือทางเดินเข้าวัด อีกทางหนึ่งเนาะค่ะเนาะจะมีทางเข้าหลายทางได้ค่ะพี่น้องจ้ามีสวัสดีจ้าแม่แดงพาไปเที่ยวไปกินจะพามาชมวัดพระธาตุหนองบัวเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้า นี่ค่ะวัดใหม่ อุโมงค์ดอกไม้ถ้าเป็นกลางคืนจะเปิดไฟสวยงามมากค่ะพี่น้องจ้าเปิดไฟให้นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปมาไหว้แดงกระทายมาให้เพื่อนๆได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ มากราบพระกับแม่แดงนะคะเพื่อนๆแม่แดงกับมากราบขอพรเพื่อเพื่อนๆทุกๆคนอยู่เด้อค่ะเด้อ ขอให้มีความสุข ร่ำรวยอย่าเก็บอย่าจนเฮงเฮงปังปังกันทุกคนบนสวยงามมากค่ะพี่น้องจ้ามีนกยูงประดับด้วยนกยูงแบบสวยงามเนาะค่ะ นี่ค่ะเห็นบ่ค่ะแม่แดงกระทายมาให้เพื่อนๆได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ มากราบพระกับแม่แดงนะคะเพื่อนๆแม่แดงกับมากราบขอพรเพื่อเพื่อนๆทุกๆนะคะคลิปนี้ก็พอซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะ แดงกระทายมาให้เพื่อนๆได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ มากราบพระกับแม่แดงนะคะเพื่อนๆแม่แดงกับมากราบขอพรเพื่อเพื่อนๆทุกๆคนอยู่เด้อค่ะเด้อ ขอให้มีความสุข ร่ำรวยอย่าเก็บอย่าจนเฮงเฮงปังปังกันทุกคนบัวเนาะค่ะพี่น้องจ้า สวยงามบ่ค่ะ ถ่ายขึ้นไปข้างมีองค์ปู่พญานาคให้ไหว้สวยงามมากเดี๋ยวแม่แดงบัวเนาะค่ะพี่น้องจ้า สวยงามบ่ค่ะ ถ่ายขึ้นไปข้างแดงกระทายมาให้เพื่อนๆได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ มากราบพระกับแม่แดงนะคะเพื่อนๆแม่แดงกับมากราบขอพรเพื่อเพื่อนๆทุกๆพระธาตุหนองบัวที่เป็นวัดงามๆที่ผู้ใดมากกะถ่ายรูปนะคะ อยู่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะพี่น้องจ้าเป็นสวัสดีจ้าแม่แดงพาไปเที่ยวไปกินจะพามาชมวัดพระธาตุหนองบัวเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้า นี่ค่ะวัดไปพระเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเดี๋ยวแม่แดงจะพาเดินเข้าไปชมในโบสถ์ข้างใน เนี่ยเห็นบอกค่ะพี่น้องจ้าในโบสถ์ อันนี้คือทางเดินเข้าวัด อีกทางหนึ่งเนาะค่ะเนาะจะมีทางเข้าหลายทางได้ค่ะพี่น้องจ้ามีธาตุหนองบัวที่เป็นวัดงามๆที่ผู้ใดมากกะถ่ายรูปนะคะ อยู่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะพี่น้องจ้าเป็นสวัสดีจ้าแม่แดงพาไปเที่ยวไปกินจะพามาชมวัดพระธาตุหนองบัวเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้า นี่ค่ะวัดป่า อันนี้คือทางเดินเข้าวัด อีกทางหนึ่งเนาะค่ะเนาะจะมีทางเข้าหลายทางได้ค่ะพี่น้องจ้ามีธาตุหนองบัวที่เป็นวัดงามๆ